รายการธรรมะชื่นบานวันนี้พบกับหัวข้อสนทนาธรรมที่ว่าสติเตือนตนคนวัยเพลิน ลมหายใจกำหนดสติเนี่ยคืออะไรคะ
อ๋อกำหนดลมหายใจมันเกี่ยวกับการกำหนดสติใช่ไหม
ค่ะ
คือจริงๆคือการกำหนดลมหายใจเป็นการฝึกสติ ก็คือเอาใจมาอยู่กับใจเอาใจมาอยู่กับตัวเราอ่ะพอส่วนมากใจเราไม่ค่อยอยู่กับตัวเรานะเราจะฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยไปนู่นไปนี่เรื่อยแล้วก็การที่กำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นการดึงสติกลับมา
ค่ะ มีธรรมะข้อไหนอีกไหมคะที่วัยเพลินอย่างเราเนี่ยอยากจะนำมา
ให้เตือนตัวเอง
เตือนสติตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะคะ
เรียกว่าสังเกตไหมว่าศีลสมาธิปัญญาจะมาคู่กันศีล
ค่ะ
ก็คือรักษาให้ตัวเองให้สะอาดกายวาจาสมาธิ ไม่เห็นมีสติเลยก็สติเป็นพื้นฐานของสมาธิ
ค่ะ
เมื่อมีสมาธิเมื่อสติก็ปัญญาเกิด ฟังเป็นกลองก็แล้วกันนะคุณโยมทุกท่าน
ค่ะ
จงเตือนตนของตนให้พ้นผิด
ค่ะ
ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน
ใครจะเตือนค่ะ
ตนแชร์เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ
พบกันในรายการธรรมะชื่นบานทางช่องเพลินทีวีทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลข10ค่ะ